สสารทุกรูปแบบคือพลังงานแห่งการสื่อสารของจิต เขากำลังบอกอะไรกับคุณ ทำไมมดแมลงถึงรู้ว่าฝนจะตก ทำไมนกถึงอพยพเมื่อจะเกิดภัยพิบัติ ทำไมสัตว์ที่ไม่ฉลาดเท่าคุณถึงรู้ แต่คุณกลับไม่รู้ แน่นอนว่าพวกมันรู้ด้วยสัญชาตญาณ คำถามคือ คุณเองก็มีสัญชาตญาณนะ แต่ทำไมไม่รู้ นั่นเพราะพวกมันไม่มีความคิด สัญชาตญาณคือที่พึ่งเดียวที่จะทำให้รอดได้ มันจึงพัฒนาให้คมชัด ดังนั้นคุณเองก็ทำได้เช่นกัน เพียงขยายขอบเขตการรับรู้ให้ละเอียดขึ้น คิดให้น้อยลง สังเกตความรู้สึก รับรู้ด้วยการใช้จิตสัมผัส อ่านค่าด้วยหัวใจ แทนการใช้สมองที่เต็มไปด้วยตรรกะและกรอบความคิด เพียงคุณเปิดใจยอมรับสิ่งที่จักรวาลพยายามปลุกคุณ ชักชวนคุณ เพื่อให้คุณเข้าสู่กระบวนการตื่นรู้ พาเข้าสู่การเลื่อนระดับ แต่คุณมักเมินเฉยและปฏิเสธคำชักชวนนั้นอยู่เสมอ นั่นเพราะระบบแมทริกซ์ออกแบบให้จิตใจของคุณยึดอยู่กับอัตตา ความเป็นตัวตนที่คุณมองเห็นรับรู้ และเชื่อในการมีอยู่ของตัวคุณ สร้างโฮโลแกรมตอบสนองให้คุณคิดเชื่อทำตามสิ่งที่โปรแกรมเอาไว้ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะพัฒนาจิตให้ปล่อยจากการยึดติด สิ่งที่คิดสิ่งที่เชื่อมาตลอด ให้อิสระกับหัวใจของคุณได้เข้าสู่การไหลของพลังงานรอบตัว ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าคำว่า ไม่รู้ ด้วยรักจากจักรวาล ฮัตสึคะเงะ กลุ่มจิตจักรวาล